ท่านเทวดามาแล้วมาโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์แล้วขอเชิญประทับ นั่งบนอาสนะขอเชิญเสวยน้ำชา ให้เป็นสิริมงคลด้วยเถิดสาธุท่านเทวดามาโปรดแล้วอ้าวขอเชิญ ผู้ใดต้องการความช่วยเหลือเมตตา เข้ามาเลยณการบัดนี้ ไหนใบอ่ะ ชื่ออะไรดังๆลูกเอ้ย
ชื่อแม่ชีจรัสทิพย์สุภาพขอดแก้วค่ะ
แม่ชีจรัญทิพย์
จรัสทิพย์ค่ะ
จรัส
จรัสทิพย์สุภาพมีปัญหาอะไรจ๊ะ
มีปัญหา มีอะไรมาก่อกวนในตัว ตลอดเลยค่ะ
มีปัญหามีอะไรมาก่อกวนในตัวตลอดครับ
วิ่งตอนกลางวันตอนกลางคืน
มัน
วิ่งเช้าวิ่งเย็น
บางทีส่วนมากก็บางทีก็จะเป็นแบบจะถวายสังฆทานอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วก็กินอะไรไม่ค่อยได้
ตอนหลับหรือตอนนั่งสมาธิหรือตอนเดินหรือตอนตื่น
ตื่นมาเลยเป็นเลยค่ะตื่นมาก็เป็นเลยค่ะ
ตื่นมาก็เป็น ก็เป็นทั้งวันเลย
เป็นบางวันก็เป็นทั้งวันบางวันก็หายค่ะ
บางวันก็หายไปเลย
เจ้าค่ะ
จึงสงสัยว่า มีตัวอะไรมีการเคลื่อนไหวอยู่ในตัวใช่ไหม
ค่ะค่ะมีคอย
อย่างชัดเจนเคลื่อนแถวไหน
ค่ะชัดเจนมากค่ะ ก็มันเหมือนมีอะไรอยู่ในตัวค่ะ
ที่ศีรษะที่คอที่หลังที่
ทั้ง บางทีหน้านี่เปลี่ยนไปเลยค่ะ
ท้อง
หน้าแบบเหมือนไม่ใช่เราอะค่ะ
เปลี่ยนหน้าไปเลย
เหมือน ค่ะหน้าเหมือนไม่ใช่เราค่ะไม่ใช่
หลังจากเปลี่ยนแล้วเรารู้สึกทุกข์ทรมานไหม
ทรมานค่ะ
เช่น
ใจสั่น
ใจจะสั่น
ใจจะสั่นค่ะ
ตัวสั่นไหม
หงุดหงิดค่ะจากสั่นบางทีถ้าเป็นมากๆก็สั่นจะไปทั้งตัว
สั่นไปเลยสั่นเพราะกลัวหรือว่าสั่นเพราะเจ็บ
ค่ะ เป็นเองอะค่ะเป็นเองอะเป็นอาการสั่นเองก็พยายามภาวนา
สั่นไปเองเพราะเราไม่เคยเจอเราก็เลยรู้สึกเป็นทุกข์ใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อาจจะไม่ได้มีอะไรก็ได้ใช่ไหมแต่มันผิดปกติใช่ไหม
เจ้าค่ะ
อ้าวท่านเทวดา มีอะไรเอ่ยเข้ามาตามเนื้อตามตัว เข้ามาแล้วกินมากกินน้อย
ไม่ค่อยกินค่ะ
เข้ามาแล้วไม่กินข้าวไม่กินปลาเลย
ไม่ค่อยกินค่ะ กินได้นิดหน่อยเป็นผักผลไม้อะไรอย่างเงี้ย
กินแต่ผลไม้ อยากรู้ว่าเป็นใครเอ่ยเป็นดีเป็นบุญเป็นกุศลเป็นบาปเป็นกรรมเป็นสิ่งไม่ดี
ท่านเอ๋ยที่มองตอนนี้หนา
สาธุ
ยังเห็นข้อหาไม่ได้แน่ อย่างที่เห็นแหละท่านเอ๋ย ธรรมะล้วนๆเลยแหละท่านหาอันแม่ชีถึงขั้นจะต้องพิจารณา พิจารณาสังขารกายแหละท่านแล อยู่มานานเป็นแม่ชีแล้วท่านเอ๋ยอย่าอ้างเอ่ยว่าโกนหัวห่มขาวหนาควรเจริญให้ถึงขั้นสติปัญญา ให้รู้ว่าอะไรแท้กระทบเอ่ยอันกายสังขารใช่ไหมท่าน ไม่ใช่การตัวตนของเราหนา อันมันเกิดเวียนวนอยู่ตรงนี้คราถึงรวมกินน้อยหนานอนน้อยแหละท่านเอ๋ยควรมองแล้วเห็นธรรมะให้เห็นกันเพราะใจนั้นจะหวาดหวั่นแค่ไหนหนาหรือจะต้องกลัวตายวายชีวาหรือไม่กลัวเพ่งพิจารณากันเล่าเอ๋ย
ดูหน้าก็รู้ว่ากลัวอยู่แล้วณเวลานี้
<laughs> บางที
หน้าก็วิตกกังวล
ค่ะ มันร้องไห้หลวงพ่อมันถึงว่ามันทุกข์อะร้องไห้อยู่เรื่อยอะไรเวลามันร้องไห้
ร้องไห้โศกเศร้าเสียใจคิดไปเอง
แต่มัน ทุกข์มากอะค่ะเหมือนทุกข์มากเลยค่ะ
เพราะกลัวมากใช่ไหม
ก็
เพราะมันทุกข์กลัวตัวใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
เพราะมันกลัวรักตัวมันนั่นแหละนะ
ใช่เลย
ไม่อยากให้อะไรมาแตะต้องตัวกู
อ๋อนิดเดียว
ไม่ได้ครับ
นิดเดียวก็ไม่ได้
ใช่แล้วหนาแหละท่านเลยสึกออกเลยไปอยู่เป็นคารวาสอย่าอยู่เป็นชีกว่าดีนะท่านเอ๋ยถ้าไม่พัฒนาการปฏิบัติให้ถึงปัญญาเลยกลับไปเลยไปกินนอนให้เหมือนชาวบ้านแล
บวชมากี่ปีแล้ว
10อะไร
10 ปี
ค่ะ
บรรลุธรรมแล้วป่านนี้
ใช่แล้วท่านเอ๋ยถ้าเหมือนแม่ชีเลยทั่วไปหนาป่านนี้คงเห็นตัวกายใจแยกออกแล้วสิครานี่แม่ชีหนายังรักตัวกลัวตาย
ไม่ใช่ค่ะหลวงพ่อพอหนูเข้าปฏิบัติที่วัดอะค่ะแล้วหนูจะพูดว่าฆ่ากูทำไมฆ่ากูทำไมหนูก็เลยมาที่นี่ค่ะ หนูพูดออกมาว่าฆ่ากูทำไมฆ่ากูทำไมค่ะ
ฆ่ากูทำไม
ค่ะ
อ๋อมันมีการสื่อสารในลักษณะทวงถามโกรธแค้นฆ่ากูทำไมฆ่ากูทำไม
ยิ่งนั่นใสเป็นธรรมะแหละท่านเอ๋ยบอกมันเลยกูฆ่าเธอใช่ไหมหนาถ้าอย่างนั้นฉันจะสละกายชีวาบำเพ็ญเพียรหนาให้ท่านแล ฆ่ากูฆ่ากูทำไมเล่าแม่ชีบอกกูไม่เคยฆ่าใคร
ไม่จริงก็ยอม
แม่ชีก็บอกเด็กคุณก็ฆ่าฉันกลับไปก็จะได้หายกันฉันยอมตายฉันเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ยปัญญาเลยไม่เกิดเลยสิหาคนเข้มแข็งสู้กับพันชิติคาอยู่กับศาสนากลัวตายทำไมเล่าถ้ากลัวตายก็อย่าเกิดชี้เอ๋ยถ้าไม่เกิดคงไม่ตายนั่นแหละนะอย่าทำตัวให้มันเกิดสิคราจะได้ไม่ต้องตายหนาใช่ไหมล่ะท่านเล่
ไม่กลัวหรอกค่ะพ่อ
นี่เป็นกิเลสชนิดหนึ่งเรียกว่าอัตตาตัวตนสักยะทิฏฐิ
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมากมายเลยแหละ
หนูไม่ได้กลัวตายหรอกค่ะหลวงพ่อแต่หนูก็อยากจะรู้ว่าหนูไปทำอะไรใครเข้ามาหนูไปจะได้ถูกค่ะ
ไอ้นั่นแหละกลัวไง
ค่ะ
คือเราก็ต้องเป็นผู้ตั้งสติให้ดีว่าไม่มีใครไม่มีกรรมหรอกแต่บัดนี้ ฉันน่ะมาบวชเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วก็ขอรับบุญไปละกันถ้าจะเข็นจะฆ่าฉันถ้าพอใจถ้าฉันไม่สามารถแก้ไขได้ก็จะได้จบกันไป ขอให้มันยุติไปเลยอย่าหลบอย่าเลี่ยงอย่าหนีกรรมมันหนีไม่ได้อยู่แล้วหันหน้าเข้าหาต่อสู้ จะได้ แก้ปัญหาได้จะได้จบสิ้นจะได้ทำลายความกลัวลงณเวลานี้แม่ชีมีความกลัวเป็น สรณะที่พึ่ง
ใช่มันร้องไห้อยู่เลยค่ะหลวงพ่อก็เลยไม่รู้ว่าใคร
ยิ่งร้องไห้นี่แปลว่ากลัว
นึกว่าใครแบบในตัวเราร้องอะไร
รักตัวเองไง แม่ชีต้องบอกว่าตายเป็นตายไม่รู้ทำไงแล้ว
ค่ะหนูก็พูดอย่างนั้นแหละค่ะหนูยอมค่ะตายก็ตายหนูไม่ได้มีอะไรค่ะ
ไม่พูดอย่างนั้นก็อย่าไปร้องดิ พูดอย่างนี้ไปร้องทำไม
หนูก็นึกว่ามันมีตัว
อย่าไปร้องขอชีวิต
นึกว่าตัวอื่นมาร้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาแฝงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้เราก็บอกว่าเราเนี่ยต้องขอบำเพ็ญตั้งสติเขาให้เจริญสติปัฏฐานสี่มีเรื่องของสติในกายในเวทนายามที่แม่ชีทุกข์เนี่ยแม่ชีต้อง
ค่ะ
ตั้งสติสะกดไว้ว่าตอนเนี้ยนะที่มันทุกข์เวทนามันทุกข์มันทุกข์เพราะอะไรแล้วมันก็เห็นมันเกิดดับไป แล้วก็ตั้งสติในจิตอย่าไปปรุงแต่งมากนักมันเป็นเรื่องสมมุติทั้งนั้น อ้าวนี่ท่านเทวดาเตือนมาว่าเนื่องจากแม่ชีสภาวะธรรมไม่ขึ้นเลยเพราะเอาแต่รักกลัวรักตัวกลัวตายใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยไม่พิจารณาทำเลยแหละนะเอาแต่นั่งนั่งนอนนอนนั่นแหละค่ะรักตัวเองนะนั่นแหละท่านเอ๋ย
นั่งวิตกว่ามันเป็นผีมันเป็นใครมันมา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยมึงเป็นใครกันเลยแหละนะเดี๋ยวก็ได้ยินเสียงแว่วเข้ามาใจก็หายวูบวาบแล้วสิเอ๋ยเดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็ปวดเดี๋ยวก็เลื้อยเดี๋ยวก็เป็นตามตัวอีกนั่นแหละนะเดี๋ยวก็กินน้อยนอนน้อยอีกละค่ะกินอะไรไม่ได้นะฉันจะตายไหมเอ๋ย
แม่ชีกลัวกินน้อยจะอยู่ไม่ได้
ไม่ไม่ หนูไม่กลัวหรอกหลวงพ่อแต่หนูอยากรู้แค่นั้นเองอะค่ะ
อ้าว ไม่กลัวพูดอะไม่กลัวแต่แสดงอาการมันกลัว
ใช่ค่ะ
อันมนุษย์เถียงให้ตายเถอะท่านเอ๋ยลงนรกอย่างเดียวเลยถึงไม่กล้าอ้าปากเถียงนั่นแหละ
อย่าเถียงเพราะว่าท่านเทวดาท่านรู้ท่านเห็น
จ้ะ ค่ะค่ะ
บางทีบางคนนี่นะ ยังไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ย มีอาการทาง จิตใจยังไงแต่ก็ปฏิเสธไปก่อน
ค่ะ ค่ะ
อ้าว นี่ตั้งสติใหม่
เจ้าค่ะ
แล้ว บอกกับตัวเองว่า จะขอมีสติอยู่ในกายในเวทนาในจิตในธรรมโดยที่ การตั้งสติเป็นไปด้วยความเป็นอุเบกขา เป็นกลางอะไรจะเกิดก็เกิด
เจ้าค่ะ
กรรมอะไรที่ทำมาต้องใช้ก็ใช้
เจ้าค่ะ
อะไรที่มันไม่ต้องมีทุกข์ทรมานก็อย่าไปห่วงอย่าไปวิตกเกินคาด
เจ้าค่ะ
แม่ชีจะไปพระนิพพานนะเปล่าบวชมานานน่ะ
เจ้าค่ะ ค่ะ
ไปพระนิพพานก็ฆ่าไปเลยทิ้งไปเลยฉันยอมตายขอให้มันจบไป
ค่ะ
กินน้อยก็อย่าไปคิดอะไรมาก มันไม่ตายหรอกกินมื้อหนึ่งไม่กิน
ถ้ารู้อย่างนี้ก็ไม่เลยเพราะว่าชีก็คิดว่ามันมีอะไรที่ว่าทรมานชีอยู่อย่างเงี้ย
คอยสังเกตอยู่เรื่อยใช่ไหมอุ้ยนั่นอีนี่
เจ้าค่ะ ค่ะ
ตายสังเกตมากมายงี้ไม่ต้องทำอะไร <laughs> เข้าใจเปล่า
เจ้าค่ะ
อย่าเป็นโรควิตกจริต
เจ้าค่ะ
แม่ชีเป็นโรควิตกจริตใช่ไหม
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้
ตอบแทนก็ได้ท่านเอ๋ยใช่เลยนั่นแหละนะ
ไม่มีอะไรทำไงพวกว่างปั๊บวิตกเรื่องนั้นดีกว่าห่วงเรื่องนี้ดีกว่าเฮ้ยมันมีประตูดังกิ๊กเอ็กเอ็กเอ็กต้องมีคนมาฆ่าฉันแน่วิตกไปหมดเลย เข้าใจยัง
อ่า
อยู่กับปัจจุบัน
เจ้าค่ะ
อ้าวท่านเทวดามีอะไรแนะนำไหม ให้ รู้แล้วว่าณเวลานี้คือแม่ชีปรุงแต่งไปเองใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยปรุงแต่งจิตเลยนั่นแหละนะเดี๋ยวมันจะแทรกนั่นแหละค่ะเดี๋ยวข้ามไม่ได้หนานิพพานนั่นแหละ
ขอบอกนะเช่นบางคนไม่ไปเจ็บอะไรหรอกแต่ไปได้ยินเขามาว่าเฮ้ยมันมีเนื้อร้ายอยู่แถวนี้ทีนี้พอเรารู้สึกเจ็บตรงนั้นปั๊บเราเลย
เจ้าค่ะ
ปรุงแต่งเลยฉันต้องเป็นแน่เลยฉันเป็นแน่เลยสะกดจิตตัวเองเป็นจริงๆเข้าใจป่ะคนบางคนไม่เป็นไรหรอก
ค่ะ
แต่เขาพูดอะไรก็เป็นกับเขาด้วย ตื่นตั้งสติให้ มั่นคงอยู่กับอุเบกขารู้ปัจจุบันรู้ดับรู้ดับไปไม่ต้องไปคิดอะไรต่อ เลิกคิดได้ไหมล่ะ
เจ้าค่ะ
เลิกคิดได้ก็หายใช่ไหมท่านเทวดาเลิกคิดได้
ใช่แล้วท่านเอ๋ยระวังเลยได้นั่นแหละนะไม่ปรุงแต่งไม่คิดมากนั่นแหละค่ะปล่อยวางหนาเป็นอิโบขาได้นั่นแหละ
พอคิดปั๊บใช่ไหมแม่ชีมาเดินเลยขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอขวาย่างหนอซ้ายเดินไปเรื่อยๆแต่ให้มีสตินะ
ค่ะ
เรื่องที่คิดมันจะหายมันจะขาดไปเลย
เจ้าค่ะ
พอมันขาดไปแล้วก็ตอมจำไม่ได้ต่อไม่ติดแล้วก็อยู่กับปัจจุบันไปเลยเข้าใจยัง เวลามันคิดมากลุกขึ้นเดินจงกรมเลยนะ
เจ้าค่ะ
สัญญานะ
เจ้าค่ะ
สาธุแล้วจะหายใช่ไหมท่านเทวดา <laughs> ดีขึ้น
ก็คงดีขึ้นท่านเอ๋ยจะหายเลยก็ดูยากนั่นแหละนะดูแม่ชีถ้าจะข้ามยากนั่นแหละค่ะถ้ายังห่วงและตัวกลัวตายแหละท่านแหละ
จะเลิกกลัวตายได้ไหม
หนูไม่กลัวค่ะหลวงพ่อหนูไม่เคยกลัวตายค่ะหลวงพ่อ
แต่หน้าตามันห่วงไง เรื่องราว
ลองยิกมันดูสิถ้าแม่ชีจะโอยไหมเล่า ได้ไหมแม่ชี
แม่ชีก็บอกว่าฉันไม่ห่วงฉันไม่ห่วงแต่ก็วิตกอยู่นั่นแหละหน้าตามันบอกไง
ใช่แล้วท่านเอ๋ยหลอกเราไม่ได้หรอกใช่ไหมท่าน
หน้าตามันบอกคือหนู ไม่ใช่ค่ะท่านหนูคิดว่ามันมีอะไรอย่างเงี้ยแต่หนูไม่ได้กลัวตายหรอกค่ะ
ก็มันมีอะไรเนี่ยไปถามทำไม
จ้ะจ้ะ
ไม่ต้องไปถาม
ไม่รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
ตายเป็นตาย
เจ้าค่ะ
มันไม่ตายง่ายหรอกถ้าตายป่านนี้ตายไปนานแล้วใช่ไหมท่านเทวดา
ใช่แล้วท่านเอ๋ยงอกแงกมาตั้งนานเลยแล้วสินะยังไม่เห็นตายสักทีนั่นแหละค่ะนี่แหละนะเขาให้อยู่สร้างบุญพิจารณาธรรมแล
มารแทรก
อ๋อ
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
เข้าใจไหม
เจ้าค่ะ
อย่ากลัว
ค่ะ
เลิกกลัว
เจ้าค่ะ
ตามนี้
เจ้าค่ะ
ก็ปฏิบัติต่อไปเจริญสติปัฏฐานสี่
เจ้าค่ะ
เรียบร้อยสบายใจยัง
สบายใจแล้วค่ะหลวงพ่อ
สบายใจแล้วเดี๋ยวมาใหม่อีก
รู้แล้ว
มาก็ดีท่านสั่งสอนกันจนกว่ารู้ความนั่นแหละนะก็ยังดีกว่ามันทะเลถลายไปที่อื่นครามาให้เราจัดการหนาเข้าที่เข้าทางเลย
จะข้ามได้อยู่แล้ว
ใช่แล้วท่านเอ๋ย
อย่าล้อเล่นเข้าใจเปล่า
ใช่แล้วแหละนะเสียเวลาหันหลังหันหน้านั่นแหละค่ะ
อย่าลังเล
เลยเสียเวลาลังเลอยู่แค่นั้นเอ๋ย
สนใจอะไรกินน้อยกินมากไปสนใจอะไรมันเลื้อยตามตัวให้มันเลื้อยไป
ถ้ารู้ว่าไม่มีอะไรหนูก็ไม่สนใจแล้วค่ะตอนนี้หนูไม่สนใจแล้ว
อย่าปากแข็ง อย่าปากแข็งอีก
หนู
ก็อาการมันออกมาต้อง
จะเข้มแข็งค่ะ
เข้มแข็งด้วยใจด้วย อะไรเกิดก็เกิด ไม่ตายง่ายหรอกเรียบร้อยขอให้บรรลุธรรมชาตินี้ไปเลย พวกไม่รู้จักมารซะแล้ว